เจอที่ลับค่ะ พระพุทธรูปอยู่ที่อิเคบุคุโร่สวยงามมากๆเลย เข้าชมฟรีนะคะ ดีใจจังที่ได้มาชม สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ค่ะ ที่เดิมหน้าสถานีรถไฟอิเคบุคุโร่ เดี๋ยววันนี้เราจะไปสถานีที่คุณยายเราเคยอยู่นะคะ ที่ sakuradai ค่ะ คิดถึงคิดถึง แถวนั้นมีร้าน กุ้งชุบแป้งทอดชามใหญ่ๆ เราจะไปกินกันเนอะมาเนอะยังเปิดอยู่ป่ะไม่รู้เนอะ
はい。うん。ต้องไปดูก่อน
ร้านร้านอยู่ตรงไหนรู้ใช่ไหม
รู้รู้
โอเค
黄色い線の内側までお下がりください。
โลกเปลี่ยนไปเยอะค่ะ โอ้นี่
まもなく
สายรถไฟค่ะ
さんばんホームに各駅停車保谷行きがはち両編成で参ります。
ตอนนี้เราอยู่ที่
黄色い線の内側でお待ちください。
เคบุคุโร่ค่ะ บ้านยายเราห่างไปห้าสถานีอยู่ sakuradai บ้านยายเราติดสถานีรถไฟเลยนะ แต่ตอนนี้คงเปลี่ยนเป็นอพาร์ตเมนต์ไปแล้ว อืม รถไฟญี่ปุ่นมีให้เลือกมากมายค่ะ ต้องดูดีๆนะ จอดทุกป้าย ป้ายเว้นป้าย ป้ายเว้นป้ายป้าย ป้ายเว้นป้ายป้าย <laughs> ด่วนด่วน เนี่ยค่ะ เพราะหนึ่งสายอาจจะมีถึงสามสิบหก สถานี เขาก็เลยแบบว่าแล้วแต่ความสะดวกความต้องการของลูกค้า นี่คืออีกหนึ่งเทคนิคของการขึ้นรถไฟนะคะ รถไฟเข้าสถานีแล้ว สถานีใหญ่ แล้วก็จะให้ออกข้างหนึ่ง ด้านนู้นแล้วก็ขึ้นด้านนี้ ต้องให้คนออกหมดก่อนนะ รถไฟสีเหลืองๆ อ้าว โลกเปลี่ยนขออภัย เขาก็ให้ออกข้างนี้ด้วย ออกสองข้างเลย อ้าว เปลี่ยนใหม่ เห็นไหม ยังไงก็ให้ลงด้านนู้นก่อน แล้วค่อยเปิดด้านนี้ โอเค ทุกอย่างเปลี่ยนไป ทุกอย่างก็ว่ากันไป อ่ะ ค่อยๆศึกษาเรียนรู้กันไปนะ ต้องก้าวทันโลกนะ ไป นั่งกันครับ ตอนนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนญี่ปุ่นยังใส่แมสกันอยู่นะคะ ถึงสถานี sakuradai แล้ว เป็นสถานีที่เขายกขึ้นมาแล้วนะคะ ไม่ได้อยู่ติดดินแล้วนะ
ちょっと、ま、前のとこ見て。今、どんな家なの？
ใช่ค่ะ โอ้โห หน้า station ก็เป็นโดมแหล่งช้อปปิ้งเลย มีขนมปังอร่อยๆขาย แหม เดี๋ยวพาไปดูบ้านยายค่ะ ออกจาก station เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาอีกที ถึงบ้านยายเลย เป็นบ้านญาติญี่ปุ่นที่อยู่ติดสถานีรถไฟมากที่สุด ชอบมาก แต่ตอนนี้ยายเสียไปแล้วนะ ข้างๆก็เปลี่ยนไปเยอะค่ะ มีที่น้อยๆทำอพาร์ตเมนต์ได้ทำโหมามิเต๋
うん。うん、いち、に、ご、すごい高い。高い。
บินสูงเลย โอ้ยอิจฉา นี่ขายอะไรมินานารันเดเลย
ラーメン屋さん。
อืม แถวนี้ก็มีร้านขึ้นชื่อคนต่อแถวเยอะมากราเมงค่ะ
うん。
อืม บ้านยายเรา ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น บ้านยาย
建ってるわ。
เป็นอพาร์ตเมนต์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
うん。
นี่ บ้านยายเราน่าจะสองบล็อกนี้ นี่ sakuradai อันนี้เลย
うん。
เป็นอพาร์ตเมนต์นี้กี่ชั้นเนี่ยสูงมาก
うん、すごい高い。
อ่า คิดถึงยายเลย ร้านเปลี่ยนไปเยอะ นี่คือบ้านยายเยียวเอง แอบดูแอบดู โอ้ ที่เขากว้างนะ ข้างหลังได้
うん。
ทำบันไดหนีไฟ
うん。
ตามระบบ ฟังตรง
ここにたくさんビルが建ってたんだよね。
อืม ใช่ อันนี้ร้านนี้สีขาวๆ เนื้อย่างอร่อยมาก
うん。
ซูชิซังมาดะอิรุ
うん、いるいる。
โกโก้
うん。
อืม ร้านซูชิค่ะ ยายชอบสั่งให้กินบ่อยมาก นี่ก็เป็นอพาร์ตเมนต์ข้างๆ อพาร์ตเมนต์เก่า แต่ก่อนตรงนี้ก็เป็นร้านขายข้าวแกงกะหรี่ไง
ใช่ใช่ใช่
เออใส่ที่เจ้าของเดียว เจ้าของเดียวกันเหรอ
อืม อืมこれって、
กว้านซื้อเหรอ อืม ก็ติดสถานีรถไฟไม่เน้นจอดรถเนอะ หรือจอดได้คันเดียวเนี่ย นี่ก็ให้จอดรถจักรยาน เฉพาะคนอยู่อพาร์ตเมนต์หรือเปล่าไม่รู้นะ โอ้โห สุดยอด
すごいね、中だけだもんね。食べられない。
อืม อืม ที่ดีอะนะ ติดสถานีรถไฟอะ
うん。
นี่ ผัดเนื้อย่างป้าปาก็ชอบกิน เฮ้อเฮ้อทุกอย่างเปลี่ยนค่ะ โลกเปลี่ยน นี่อะไรไม่รู้ ที่ทำไมต้องเป็นประตูอย่างนี้แตกต่าง
うん。
น่าจะทำโอมิเซะได้
うん。
หาว่าบ้าจังไหม
ん
ยังอยู่ไหม
お姉さん
เออ
わかんないけどね。
อืม
入ってみる？
อืมโดโซะน้องเข้าไปสวัสดี เป็นบ้านทำธุรกิจหาบ้านเช่าในค่ะในใน sakuradai ค่ะ เป็นคุณยายที่รู้จักนายแม่มาทักทาย แม่เราก็มาโตแถวนี้จนอายุยี่สิบก็เจอพ่อเราแล้วก็แต่งงานออกไปค่ะ คนแถวนี้เขาก็สังคมน่าอยู่เนอะเล็กๆ ด้านบนเป็นร้านตัดผมค่ะ เราก็เคยมาตัดผมที่นี่โอ้ยทุกอย่างเปลี่ยนไปจริงๆ ตรงนี้ค่ะ ทางเข้าสมัยก่อนเป็นร้านขายของเล่นนะคะ จะต้องมาแวะ ตอนเด็กเราก็ไม่อยากซื้อของเล่นร้านคุณป้าคนนี้ แต่แม่บอกว่าเราอยู่สถานีเดียวกัน เราต้องช่วยอุดหนุนกันนะคะ เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราได้จากแม่ว่าเราอยู่ที่ใกล้ๆกันเราต้องช่วยอุดหนุนกัน ตรงนี้สมัยก่อนเป็นร้านขายขนมปัง handmade ทำเอง ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเนอร์เซอรี่แล้ว ทุกอย่างเปลี่ยนค่ะ ตึกตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นอพาร์ตเมนต์ มันใกล้สถานีค่ะ สถานีนี้ไม่ห่างจากอิเคบุคุโรเยอะด้วย เพราะฉะนั้นก็น่าจะได้รับความนิยมในการเช่าอยู่นะคะ โอ้ นี่ท้องฟ้าสวย ไม่ จากสถานีรถไฟ เราลงมาวิ่งปุ๊บเดียวถึงบ้าน ร่มไม่ต้องพกเลยค่ะ ถ้าฝนตกเราก็วิ่งปุ๊บมาจากบ้านยายนิดนึงค่ะ เรามาหาตามหาร้านขายกุ้งชุบแป้งทอดนะคะเป็นอุด้งก็มี
ちょっと行ってみよう。
อุ้ยเอาไปไหนเอาไปไหนอายกึสิบโมงจนถึงบ่าย
今、大丈夫でしょ？
อืม ร้านนี้ค่ะ โซบะ อ่านไม่ออกอ่ะ ได้
はい、いい？
เปิดเข้าไปป่ะ ราคาอาหารก็ประมาณแพงสุดก็เก้าร้อยแปดสิบเยน น้ำมากิมิตะ
うん。ここにね、丼ね、ご飯ね、天丼とか。
อืม เดี๋ยวขอคิดก่อนนะ
うん。
จะกินแบบนี้กุ้งตัวใหญ่ๆแต่ในเมนูเป็นโซบะค่ะ แต่กิชอบกินอุด้ง เดี๋ยวลองถามก่อนว่าเป็นอุด้งได้ไหม เอามาเอาไหนข้าวหรืออุด้ง
ข้าว
อืม
マイナスになっちゃうもんね、人気が来たらね。そういう時に限って人気が来るね、そしてね。
อืม น่ารักน่ารักสไตล์โบราณโบราณหน่อย
天丼ね、
อือฮึ
กุ้งがみそとこれとわらか。
อืม เออตอนนี้วาดาชิมีเทมปุระอุด้งแล้ว
あ、うどんが。
อืม แม่บอกว่าแพงสุดอันนี้ กินอันนี้ค่ะ มันถูกค่ะแม่ พวกเราพวกหาเงินเราก็กินแบบกลางๆแล้วกันพันเยนค่ะ ของที่ให้บนโต๊ะก็ธรรมดาค่ะ ไม่ต้องเยอะแยะอะไรมากมาย อร่อยมาจากครัวแล้ว มาแล้ว เราสั่งเทมปุระอุด้งค่ะ เทมปุระก็คือกุ้งชุบแป้งทอดกับเส้นอุด้งนะคะ ส่วนคุณแม่สั่งข้าวหน้ากุ้งชุบแป้งทอดค่ะ มีซุปมาให้ด้วย โอเค ขอเวลาไปทานก่อนนะ ยังเดินเล่นอยู่ที่สถานี sakuradai มีร้านอาหารไทยด้วย ไก่ย่างเจ็ดร้อยเยน อ้าว ขอให้มีลูกค้าเยอะๆนะ ร้านขนมปัง ร้าน ร้านอาหารญี่ปุ่น ร้านขนมปังญี่ปุ่นมีหลายร้านมาก แล้วก็อร่อยเยอะแยะมากมาย ในส่วนของหน้าสถานีรถไฟนั้น มีร้านขนมปัง หืม หอมเรียกลูกค้ามากๆเลยค่ะ ข้างๆมีแมคโดนัลด์ด้วยนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ ครอบครัวก็มานั่งชิลๆกัน แม่ก็เข้าไปตามหาขนมปังอร่อยๆทานเรียบร้อยแล้ว โอ้ บรรยากาศน่าเดินค่ะ
三つでいい？
อันนี้ก็น่ากินนะ ช็อกโกแลต
どれ？はい。じゃ入れて。はい。
อืม
はい、ありがとう。
こちらでいいですか？
ตอนนี้ทุกที่ไม่ให้ถุงแล้วนะคะ ถ้าจะเอาถุงต้องเสียตังค์ จัดไปสี่ชิ้นค่ะ หนึ่งพันสามสิบเยน はい、お願いします。
レシートの私です。
はい。ค่ะ กับอิเคบุคุโร่ค่ะ
マキさん、トイレ大丈夫？
ไปเบิกมามาให้หรือ
うん、入ってくるよ。
กำลังเดินทางกลับอิเคบุคุโร่ค่ะ เอ๊ะแต่ก่อนเราแวะเอโคดะทำไมนะ ป้ายมีเรานอนพักหรือเราอะไรวะ เอโคดะแต่ก่อนเดินตามหาสตาร์บัคค่ะ มีที่นั่งไหมเนี่ย ยืนรอกันเต็มเลยหมอมะสงสัยไม่มีที่นั่งแน่ นี่พับโพฮาโลวีนก็เลย
うん。
คนเยอะมากเลย มีที่นั่งไหมเนาะยังมีคูปองสตาร์บัคฟรีหนึ่งใบค่ะ ไม่ได้ใช้มาสามปี ถามเขาว่ายังใช้ได้ไหม เขาบอกใช้ได้ ก็จัดไปค่ะ อ่า เดี๋ยวรอดูนะว่าเราจะได้แบบไหน คนเยอะมากๆ ที่นั่งแทบไม่มีเลย พนักงานเอาป้ายฮาโลวีน มันม่วง มันม่วงฮาโลวีนออกแล้ว สงสัยหมดแล้วมั้งคะ แต่กิได้สั่งนะ มาถึงก็หยิบได้เลย จัดไปค่ะ สตาร์บัคฮาโลวีนค่ะ มันม่วง เขามีอะไรให้เล่นไม่รู้ บอกฮาโลวีนสตาร์บัคก็เอานี้ใส่เข้าไปครับ แล้วทำอะไรล่ะ ถ่ายรูปเหรอ มีอะไรให้สแกนด้วย อ่ะ เดี๋ยวว่ากัน อู้มันม่วงค่ะ อร่อยไหมแปลกๆ
うん。
ใส่อะไรบ้างไม่รู้ แต่ได้กินแล้วนะ น้องมี่ น้องมี่สั่งมาให้รีวิวค่ะ
อร่อย